ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ
คุณมีปัญหากับนักเตะประเภทปีกหรือเปล่าที่วิ่งไม่เร็วหรือเลี้ยงบอลไม่มันพอ
ใช่เลยค่ะจอร์จนักเตะตำแหน่งปีกของฉันเนี่ยเลี้ยงบอลได้ไม่คล่องและวิ่งไม่เร็วมากเลยค่ะแถมยังยิงไม่คมอีก
ไม่ต้องเป็นห่วงไปซาร่าวันนี้ทีวีดูเด่นขอเสนอแนวรุกสุดอันตราย Mohamed Salah ความเร็วที่เมื่อได้ออกตัวแล้วกองหลังก็ได้เห็นแต่ตูดแถมยังมีการครองบอลที่ยอดเยี่ยมเหมือนกับเอาแม่เหล็กติดไว้ที่ตีนยังไงอย่างนั้นเมื่อซาร่าได้ยิงบอลจากเท้าซ้ายก็คมกริบเหมือนใบมีดโกนแถมยังมีการเล่นท่าสุดเท่จบสกอร์ได้แบบคมๆอีกต่างหากแถมการยิงไกลจากเท้าซ้ายก็สามารถหวังผลได้เป็นนักเตะตำแหน่งปีกที่ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะซาร่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยค่ะ
มันยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะซาร่า Mohamed Salah อยู่ใน patch Derby Day Merseyside กดชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า
มันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะจอร์จดิฉันต้องไปหากฎมาใช้บ้างแล้ว
ใช่แล้วล่ะครับซาร่ากดหากันเลย Mohamed Salah
ทำอะไรบ่งบอกอายุชี้หาย <laughs> กราบสวัสดีเหล่าผู้เล่น PES สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles และคลิปนี้ก็จะอยู่กับ Mohamed Salah นะครับ ที่อยู่ใน patch Derby Day Merseyside นะครับ เดี๋ยวมาดูความสามารถของ Mohamed Salah ก่อนนะครับ สไตล์ของ Mohamed Salah นะครับ จะเป็น roaming flank นะครับ ส่วนตำแหน่งเนี่ยก็คือตำแหน่งเดียวแหละครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ แกยืนได้ที่เดียวนะ สกิลของ Mohamed Salah นะครับ จะคล้ายๆกับเมสซี่เลยครับ ก็จะมี cut behind turn double touch นะครับ มียิงไกล มีปั่นโค้งไกลนะครับ แถมยังมียิงลูกชิปดีด้วย แล้วก็ Rising Shot นะครับ แล้วก็ปั่นไซก้อย สกิลยิงจุดโทษก็มีนะครับ แล้วก็ gamesmanship ด้วย ไว้เรียกฟาวนะ เดี๋ยวมาดูการอัพเลเวลกันนะครับ พอกด auto มาเนี่ย Mohamed Salah จะเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่พอกด auto แล้วพลังมัน balance แล้วล่ะครับ ก็คือการหาช่อง เก้าสิบสอง ball control เก้าสิบ นะครับ แล้วก็จุดเด่นๆก็จะเป็น speed นะครับ speed เก้าสิบ แล้วก็ speed ต้น เก้าสิบ เหมือนกัน balance เก้าสิบสอง นะครับ ก็คือถ้าคุณลด คือคุณไปเพิ่มอีกอย่าง มันก็จะลดอีกอย่างอ่ะ คือมันจะได้อย่างเสียอย่างนะครับ ถ้ากด auto หมด มันก็จะตันร้อยด้วยนะครับ ถ้าเอาไปใส่ boost ทีมนะ แล้วก็คุณอยากจะเพิ่มตรงนี้ไหม คุณจะยอมเสียตรงนี้หรือเปล่า อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวผมว่า auto หมดอ่ะ คือ balance ที่สุดของแกแล้วครับ คือมันสูงหมดทุกอย่างไง มันพลังมันค่อนข้างดูดีนะครับ อ่า อย่างที่บอกไปครับ Mohamed Salah จะเป็นนักเตะสไตล์ roaming fake นะครับ อ่า roaming fake มันจะเป็นอารมณ์กึ่งๆ ระหว่าง perfect wing กับ creative playmaker ครับ คือไอ้นักเตะตำแหน่งเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณ สอง จังหวะนะ เวลาที่เราไม่ได้เล่นเกมสวนน่ะ แบบครองบอลไปเรื่อยๆ ไอ้ roaming fake อะมันก็จะอยู่แต่ปีกนะครับ คล้ายๆ perfect wing เลย คืออยู่แต่ปีกมารอรับบอลนะครับ แต่เวลาจังหวะที่เราเอาตัวอื่นไปบุกอะ ไอ้นักเตะ roaming fake อะมันจะหุบเข้ามาตรงกลางเพื่อทำประตูนะครับ เออ ผมพูดผิด roaming flank นะครับ ไม่ใช่ fake นะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบออกเสียงผิดอะ ไม่รู้เป็นไร นักเตะสไตล์ roaming flank นะครับ ก็คือ Mohamed Salah เนี่ยน่าจะเป็นที่สุดแล้วนะครับ ไม่มีตัวอื่นที่เท่า Mohamed Salah และในตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้สไตล์นี้นะครับ อันนี้ลองสังเกตดูก็ได้ครับ ผมเล่นเกมเปิดสวนกลับมาครับ นี่ครับ Mohamed Salah มันจะลืนรออยู่ตรงปีกอะถ้าเราอยู่ในช่วงครองบอลนะครับ อ่ะไปไปก่อน หาจ่ายให้เปดี้เปดี้ ไหลมา Mohamed Salah ไป อ้าวโอเคได้บอลอยู่ เดี๋ยวประทัดหนึ่งที่ แล้วก็ยิงเข้าไปอย่างคมเลย <laughs> เวลาเล่นก็จะคล้ายๆเมสซี่แหละครับ ก็สมัยก่อนซาร่าเขาจะมีฉายาว่าอะไรนะเมสซี่อียิปต์นะครับ ซาร่าเขาจะเป็นตัวที่เล่นง่ายเนาะก็คือแบบ คือเขามีความเร็วนะครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลที่ดี คือเล่นเราแบบเวลาเราได้บอลอะเล่นวิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ตัดมาตัดตัดเข้าในมายิง ตัดเข้าในมายิงไกลยิงปั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ แถมมี skill double touch อีกนะ ก็ทำให้แบบ มันจะดูโกงเข้าไปใหญ่อะ double touch มัน skill โกงอะอ่ะผมมองว่ามันเป็น skill เลี้ยงบอลโกงอะ จังหวะนี้มาเกเลเล่แย่งบอลจากผู้แข่งได้ครับแต่ซิโก้ไหลให้ซาร่านี่ครับ แล้วก็ปั่นโค้ง โอ้โหเขาเซฟได้ว่ะอ้าวแต่ได้ยิงซ้ำนะ <laughs> โอเคได้ประตู คือซาร่าก็จะเป็นตัวที่ปั่นโค้งไม่ ไม่เชิงว่า โอ พี นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ปั่นดียิงไกลดีนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะโหดขนาดนั้นนะครับ วันนี้เนย์มาร์จะให้ซิโก้ครับ แล้วก็ไหลให้เอ็มบัปเป้ก่อนครับ แล้วก็ไหลให้ซาร่าต่อ จบด้วยซ้าย นี่ไง การยิงซ้ายในกรอบเขตโทษเขาก็ถือว่าคมนะครับ เวลายิงในกรอบเขตโทษนะ ก็ถือว่าโอเคเลย จังหวะนี้เอ็มบัปเป้เข้าไปครับ จะแย่งบอลนะ ยังไง อื้อหือจ่ายไปจ่ายมาเล่นนักกรอบไปไม่กระโดนนี่วะ เอ้ามันศอกอาจารย์ โอ้อาจารย์ โอ้ โอ้อ่ะดอกบายยังดักได้อยู่ ไป ไปซาร่าเล่นท่าหนึ่งที่ แล้วก็ยิงเข้าไป นี่ไงล่ะครับ behind turn นะครับ ท่านี้นะ คือผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเวลาเล่นท่าท่ามันเรียกว่าอะไรนะ อ่า แต่ก็หลังเล่นท่าแล้วก็ยิงคมอยู่ครับ กึบกึบ เปี้ยง และซาร่าก็เป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นท่าก็ได้นะอ่ะไป ผมไปเฉยๆเนี่ยอ่ะ เอา แต่ยิงติดนะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นท่าอะไรเยอะแยะเลยครับ ก็คือเราควบคุมไปแล้วก็หักเข้าไปยิงไกลยิงปั่นโค้งอ่ะคือเป็นตัวที่เล่นง่ายเล่นง่ายครับ จังหวะนี้วิงแบ็กจ่ายบอลมาหาซาร่าครับทำชิ่งกับซิโก้นะครับ แล้วก็ดูความไวของซาร่าครับ นี่คือไวจริงๆฮะ ครอบครองบอลก็ดีครับ อ่ะหักไปแล้ว ปั่นโค้ง ปั่นออก <laughs> คือซาร่าก็จะมีข้อเสียเหมือนกันครับ นัดไหนจะไม่มาก็คือไม่มาเลยครับ ปั่นออกบ้างยิงออกบ้างครับ จนแบบจนเราอารมณ์เสีย เออ คือนัดไหนแกไม่มาก็คือไม่มาจริงๆนะ จังหวะนี้บุกมาดีครับ อ่ะหัก หักอีกแล้วครับ ยิงเข้าไปคราวนี้เข้าครับ <laughs> ก็คือเล่นไม่ต้องคิดอะไรมากอะเลี้ยงๆไปหักไปยิงจบนะฮะ รู้ทั้งรู้ว่าซาร่ามันจะเล่นแบบนี้ แต่ว่าบางครั้งอ่ะมันก็เอาบอลหลบคู่ต่อสู้ดื้อๆเลยอ่ะเป็นตัวที่ครอบครองบอลโหดมากๆนะ นี่ครับมาดูจังหวะสวนกันครับ เนี่ยครับซาร่าก็จะเป็นตัวที่อีกหนึ่งตัวนะครับที่วิ่งตั้งแต่กลางสนามได้เลยนะครับวิ่งตั้งแต่กลางสนามไปยันกรอบ เขตโทษคู่ต่อสู้เลยครับแล้วก็ยิงเข้าไปโอ้โห ไม่ยิงซ้ายนะครับดันยิงขวาเฉยเลยครับซาร่าเขาไม่ถนัดขวานะเออ ถ้าได้ยิงขวาก็คือจะไม่ค่อยคมเลยครับมาดูจังหวะนี้ครับอีกทีนึงมาไหลมาซาร่ามาแล้ว แล้วก็โยกยิง นี่ครับโยกแล้วยิงครับ ก็คือกดวิ่งหนึ่งครั้งแล้วก็โยกขึ้นนะครับแค่นั้นเองจริงๆ เราเลี้ยงบอลไปจี้เข้าไปอ่ะ กดวิ่งหนึ่งครั้งโยกขึ้นยิงจบเลยฮะซาร่าเป็นตัวที่เล่นง่ายครับเล่นง่ายจริงๆคือซาร่าเขาจะเป็นตัวที่ครอบครองบอลค่อนข้างโกงนะครับในความคิดของผมนะ แล้วเวลาเล่นท่าไปเขาจะไม่ค่อยเสียบอลนะครับจะเสียบอลยากนะ ดูจังหวะนี้ครับชไมเคิลโยนไกลมาครับ เอ็มบัปเป้โหม่งชงมา อ่าเบนเซม่าจ่ายทะลุไปแล้วดูความไวครับนี่ครับลากตั้งแต่ครึ่งสนามครับ แล้วก็จบเข้าไป เป็นซาร่าที่วิ่งไวจริงๆครับคือผมไม่เคยใช้ซาร่า Future ใบอื่นนะก็คือใบนี้ใบแรกเลยก็ วิ่งเร็วมากๆเลยนะผมไม่รู้ว่าใบอื่นวิ่งเร็วขนาดไหนนะครับ อ้าวแล้วมาดูจังหวะเปิดมุมครับ เปิดเข้าไป รอโหม่งละ โอ้โหแต่บอลออกมาครับแต่ว่าครับซาร่าเก็บได้แล้วยิงไกลเข้าไปครับ อย่างเวอร์เลยครับลูกนี้ครับ ก็เป็นตัวที่ยิงไกลดีครับ คือซาร่าเขาจะเป็นปีกปีกทำประตูอ่ะไม่ใช่ปีกที่ปั้นบอลให้เพื่อนนะครับก็คือตัวทำประตูทางริมเส้นอ่ะเออประมาณนั้นแหละ ถ้าเอาซาร่าไปจ่ายบอลถามว่าจ่ายได้ไหมก็ก็พอได้อ่ะเปิด คือจ่ายบอลส่งสั้นเจ็ดสิบแล้วก็ส่งยาวเจ็ดสิบนะครับ คืออย่าไปหวังว่าจะเอาแกไปปั้นเกมนะเอาแกมาเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็หักไปยิงอย่างเงี้ยคือดีที่สุดแล้วส่วนข้อเสียก็จะมีอยู่เรื่องเดียวที่เคยบอกไปครับก็คือบางนัดแกหายไปเลยครับไม่ใช่หายอย่างนั้นนะก็คือยิงหายไปไหนไม่รู้ครับยิงไม่คมเลยฮะไม่เข้ากรอบด้วยซ้ำครับ คือมันจะเป็นบางนัดอะ แล้วชีวิตจริงนะครับลิเวอร์พูลช่วงนี้เล่นไม่ดีเลยครับ ซาร่าตกไปเป็นฟอร์ม E เรียบร้อยนะครับ วันที่ผมลงคลิปเนี่ยคือซาร่าเป็นฟอร์ม E เรียบร้อยนะก็คือจะไม่ได้ใช้แกไปสัปดาห์หนึ่งเต็มๆนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ในนี้นะครับก็ทำให้ผมมีกำลังใจทำขึ้นเยอะเลยยังไงก็เจอกันในการรีวิวตัวหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ
คุณจะมัวรออะไรอยู่ล่ะ กดมาใช้เลยซาร่า
ใช่เลยค่ะจอร์ด <laughs> เล่นอะไรก็บ่งบอกอายุ